วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับ พี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธีอย่างตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง ความเร็วลม สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงรวมถึงระวังอันตรายจากลมแรงด้วยครับ สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อุบลราชธานีเฉลี่ย สี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับไม่เกินมาตรฐานและอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษหากมีอาการไอ หายใจลำบาก ระคายเคืองตาควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบจุดความร้อน สามสิบเก้า จุดนะครับ ในพื้นที่ป่าสงวน อำเภอศรีเมืองใหม่ สอง จุด อำเภอโขงเจียม หก จุด เป็นป่าอนุรักษ์ ห้า จุด ป่าสงวนแห่งชาติ หนึ่ง จุด พื้นที่เกษตร อำเภอเคืองใน หนึ่ง จุด อำเภอเขมราฐ หก จุด เป็นเขตสปก.สาม จุด ป่าสงวนแห่งชาติ สอง จุด และพื้นที่เกษตร หนึ่ง จุด พื้นที่ป่าอนุรักษ์ อำเภอนาจลวย หนึ่ง จุด อำเภอบุญทริก สอง จุด เขตสปก.หนึ่ง จุด และเขตพื้นที่เกษตร หนึ่ง จุด อำเภอตราการพืชผล สอง จุด พื้นที่เกษตร หนึ่ง จุด และชุมชน หนึ่ง จุด พื้นที่เกษตร อำเภอวารินชำราบ หนึ่ง จุด อำเภอตาลสุม หนึ่ง จุด อำเภอโพไซ สี่ จุด ป่าอนุรักษ์ สอง จุด และเขตสปก.สอง จุด และพื้นที่ป่าอนุรักษ์ อำเภอสิรินธร สิบสาม จุด จังหวัดอุบลราชธานีได้ประกาศกำหนดช่วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประกาศวิธีการปฏิบัติตัวของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์อัดละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน ขอความร่วมมือพี่น้องชาวอุบลราชธานีงดการเผา และร่วมกันป้องกันการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดการก่อเกิดฝุ่นมลพิษ ทั้งภาคเกษตรอุตสาหกรรมก่อสร้างในครัวเรือน และการจราจรอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ ส่วนอุบัติเหตุทางถนนอุบลราชธานีวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ มีผู้บาดเจ็บ สามสิบเก้า ราย ผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย ยอดบาดเจ็บสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ ราย เสียชีวิตสะสม สามสิบเก้า ราย ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ตรวจสอบพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆ จะได้รับค่าชดเชยเพื่อตัวนั่นเอง ครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงเรียนบ้านปากน้ำ หมู่ที่สาม ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองอุบลราชธานี กระผมได้เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว และการออกหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการให้บริการตรวจรักษาทั่วไป บริการตรวจรักษาโรคทางทันตกรรม บริการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก บริการตรวจรักษาและทำหมันสัตว์ กิจกรรมการให้บริการประชาชนจากส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอ โดยมีอาสาสมัครพอสว ข้าราชการจากหน่วยงานและส่วนราชการต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ร่วมให้บริการประชาชนเพื่อการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชน มุ่งเน้นได้ได้รับทราบปัญหาข้อขัดข้องของพื้นที่ เพื่อนำไปแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินกิจกรรมแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว มาโดยตลอดเป็นระยะเวลายาวนานถึง ห้าสิบสาม ปี มีประชาชนเจ็บป่วยได้รับความอนุเคราะห์และรับไปเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์จำนวน สิบเจ็ด คน โดย โดยแพทย์พอสว ได้ออกปฏิบัติงานให้บริการแก่ประชาชน ชาวอำเภอเมืองอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่องทุกปี การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว เป็นการสืบสานพระราชปณิธาน และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่พระองค์ทรงจัดตั้งมูลนิธิพอสว ขึ้น โดยมุ่งหวังที่จะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งพระองค์ทรงเป็นองค์อุปนายิกากิตติมศักดิ์ด้วยพระองค์เอง ในปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ มูลนิธิพอสว สืบต่อมาเป็นองค์ประธานลำดับที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมราชพฤกษ์ โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร อำเภอเขื่องใน กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัยเป็นประธาน เปิดการประเมินโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร อำเภอเขื่องใน อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ประกอบด้วยนักเรียนจำนวน สองพันหกร้อยหกสิบสาม คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน โดยมีดอกเตอร์บุญธรรมกล้าหาญเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน มีการจัดการศึกษาโดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและเป็นพลเมืองโลก ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้เกิดองค์ความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งมีเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพและการศึกษาตลอดชีวิต บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ตลอดระยะเวลา ห้าสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ในผลงานการพัฒนาโรงเรียน ในทุกๆด้าน ทั้งด้านการบริหารด้านบุคลากร และด้านการพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น รางวัลผู้บริหารดีเด่น ครูดีเด่น และนักเรียนดีเด่นจากหลายหน่วยงาน และได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือนางสาววรรณภา แสนล้วน โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร เป็นสถานศึกษาที่สร้างโอกาสแก่ผู้เรียน สร้างอนาคตสร้างชาติเป็นความภาคภูมิใจของชาวเขื่องในและจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคู เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีรุ่นที่หนึ่ง โดยมีว่าที่ร้อยตรีมนสง่าลีลาสง่างาม หัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดอุบลราชธานีกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนน และวินัยจราจร รวมถึงส่งเสริมการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนตามบริบทการเกิดอุบัติภัยของแต่ละพื้นที่ มีกิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้ในการเอาตัวรอดเมื่อเกิดอุบัติภัย อัคคีภัย หรือการจมน้ำให้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องในโรงเรียน ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดนโยบายเกี่ยวกับสาธารณภัยที่มุ่งมั่นจะจัดระบบการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเพื่อให้ประชาชน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในชุมชนและท้องถิ่นของตนอย่างทั่วถึง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเยาวชน ขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจร และการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยทางถนนและวินัยจราจร รวมถึงการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนตามบริบทการเกิดสาธารณภัยของแต่ละพื้นที่ เช่นการให้ความรู้และการเอาตัวรอดเมื่อเกิดอัคคีภัยแผ่นดินไหว หรือการจมน้ำ ในครั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สนับสนุนงบประมาณให้กับจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจรในการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีจำนวนสองรุ่น ประกอบด้วยรุ่นที่หนึ่ง โรงเรียนวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ และรุ่นที่สอง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนรุ่นละ หนึ่งร้อย คน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เช่นเดียวกันนะครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุม พี โอ แอล สามศูนย์หนึ่ง คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์ ร่วมเสวนาฐานข้อมูลความรุนแรงในประเทศไทย จากกราดยิงสู่ความขัดแย้งทางการเมือง และสิทธิพลเมือง ทั้งนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลความรุนแรงโครงการฐานข้อมูล Monitoring Center on Organized Violent Events หรือ มูฟ พบว่าแม้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเหตุการณ์รุนแรงในภาพรวมตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ น้อยกว่าภาคกลางหรือภาคใต้ แต่เหตุกราดยิงซึ่งผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนหรือและอื่นๆทำให้ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก โดยสามในสี่ของเหตุการณ์กราดยิงในพื้นที่ ในประเทศเกิดขึ้นในภาคอีสาน เหตุการณ์ทั้งสามนี้ได้แก่เหตุการณ์กราดยิงที่โคราช เหตุการณ์กราดยิงที่อุบล และล่าสุดคือเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพู ดังนั้นเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องดังกล่าว โครงการ เอ็ม โอ วี อี หรือ Move สถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยการสนับสนุนของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี และสหภาพยุโรป จึงได้ร่วมกันจัดงานเสวนาฐานข้อมูลความรุนแรงในประเทศไทย จากกราดยิงสู่ความขัดแย้งทางการเมืองและสิทธิพลเมือง เพื่อเผยแพร่ข้อมูลของโครงการ Move ในระดับภูมิภาค และทำความเข้าใจบริบทระดับท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างบทสนทนาเชิงนโยบาย ซึ่งจะช่วยป้องกันและบรรเทาความรุนแรงสังคมไทยต่อไป ในวันเดียวกันครับ ที่ห้องประชุมโรงแรมเนวาดาคอนเวนชั่นโฮเทล อำเภอเมืองอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์เป็นประธาน ในพิธีการมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิการศึกษาเพื่อลูกหลานเมืองอุบล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิเพื่อการศึกษาลูกหลานเมืองอุบลก่อตั้งขึ้น เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันมีนายวีรพงษ์เดชบุญเป็นประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อการศึกษาลูกหลานเมืองอุบล และมีคณะกรรมการบริหารจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โดยมูลนิธิมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อทำหน้าที่ในการให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาเล่าเรียนให้แก่กุลบุตร กุลธิดาที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดอุบลราชธานี กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ในระดับประถมศึกษาถึงระดับอุดมศึกษา ซึ่งมีความประพฤติดีเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการมีมติให้นำดอกผลจากการฝากเงินที่ธนาคารมาจัดเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน นักศึกษาตามวัตถุประสงค์ โดยมีการประกาศให้นักเรียนนักศึกษาทุกสังกัด ทั้งในกระทรวงศึกษาธิการและนอกกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ของมูลนิธิยื่นใบสมัคร และดำเนินการคัดเลือกได้ สามสิบสาม ทุน จำนวนเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพัน บาท ทางมูลนิธิจึงร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการ จังหวัดร่วมจัดพิธีมอบทุนการศึกษาดังกล่าวขึ้น โดยแยกเป็น ระดับมัธยมศึกษา ป ห้า ถึง ป หก โทษครับ ระดับประถมศึกษา ป ห้า ถึง ป หก จำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ม สอง ถึง ม สาม จำนวน สี่ ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม ห้า ถึง ม หก จำนวน สี่ ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ระดับปวช ปวชสองถึงปวชสามจำนวนสองทุนทุนละ สองพันห้าร้อย บาท ระดับปวส ปวสสองจำนวนสองทุนทุนละ สองพันห้าร้อย บาท ระดับปริญญาตรีจำนวนหนึ่งทุนทุนละ สี่พัน บาท ในวันเดียวกันนะครับ เวลา สิบนาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานเกษตรอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัยเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off มอบปัจจัยการผลิตด้านการเกษตรภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนหรือเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการพัฒนาพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ และเพื่อเตรียมความพร้อมและส่งเสริมให้เกษตรกร เข้าสู่ระบบการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน ซึ่งในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่ดำเนินการโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนเกษตรทฤษฎีใหม่ จำนวน สิบแปด อำเภอ สามสิบหก ตำบล มีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สามร้อยแปดสิบเก้า ราย ซึ่งเป็นเกษตรกรอำเภอเขื่องในจำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย และในวันนี้เป็นการคิกออฟ มอบปัจจัยการผลิตด้านการเกษตรภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายในงานมีการให้ความรู้และมอบปัจจัยด้านผลิตการเกษตรแก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทั้งด้านประมง ได้แก่ปลานิล ปลาตะเพียน และอาหารปลา ด้านหม่อนไหมได้แก่ต้นพันธุ์หม่อน ด้านพัฒนาที่ดินได้แก่ผลิตภัณฑ์พอดอและสารเร่งพอดอ ด้านบัญชีสหกรณ์ได้แก่สมุดบัญชีครัวเรือน ต้นทุนอาชีพ และด้านการลดต้นทุน เรื่องกำจัดศัตรูพืชปุ๋ยและอาหารสัตว์ ได้แก่แหนแดงและสารชีวพันธุ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมปทุมวรราชชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัด กระผมได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ จังหวัดอุบลราชธานี หรือกรอจังหวัดครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการประชุมหารือแนวทางการดำเนินงาน ระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัด โดยมีผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม โดยในที่ประชุมได้รับทราบ รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังของจังหวัด การประกาศวาระจังหวัด สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานี รุ่งเรืองเมืองธรรม บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับดงอู่ผึ้งและแยกมนารม ความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หก การดำเนินงานด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว การขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำสั่งเปิดจุดผ่อนปรนการค้าบ้านสองคอนอำเภอโพไซ และรายงานความก้าวหน้าการดำเนินการแก้ไขปรับปรุง กฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ภาคเอกชนก็ยังได้นำเสนอประเด็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด ในหลายประเด็น เช่น การจัดเทศกาลอาหารไทยอินโดจีน ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเป็นการขยายผล ด้านวัฒนธรรมอาหารและขับเคลื่อน การพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้นายสมเจต เต็งมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประชุมซักซ้อมแนวทางการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดภายใต้โครงการร้อยใจรวมไทยสู่ใจอีสานครั้งที่สอง งบประมาณสนับสนุนจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและการช่วยเหลือฟื้นฟูภายหลังน้ำลดจากอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ประชาชนผู้ประสบภัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขโดยรับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อซ่อมสร้างที่อยู่อาศัยให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน หนึ่งล้านสองแสนบาท ดำเนินการในสี่อำเภอ จำนวน สามสิบห้า หลัง โดยใช้แนวทางตามโครงการร้อยใจรวมไทยสู่ใจอีสาน ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อคราวอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยตัวแทนอำเภอเมืองอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ อำเภอดอนมดแดง และอำเภอพิบูลมังสาหาร เจ้าหน้าที่รับผิดชอบการให้ความช่วยเหลือ และประมาณค่าใช้จ่ายซ่อมแซม ของเทศบาลเมืองจระแม เทศบาลเมืองวารินชำราบ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพล องค์การบริหารส่วนตำบลดอนมดแดง และองค์การบริหารส่วนตำบลไร่ใต้ ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี ได้กำหนดจัดการประชุมดังกล่าวขึ้น เพื่อชี้แจงและซักซ้อมแนวทางการช่วยเหลือ เพื่อให้การดำเนินงานโครงการร้อยใจรวมไทยสู่ใจอีสาน ครั้งที่สองของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เพื่อบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนมู่หลาน และอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นโนรูเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอรายงานการดำเนินการสำรวจครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โดยครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังในพื้นที่ประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัย และหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน จังหวัดอุบลราชธานีเข้าหลักเกณฑ์จำนวน สิบสาม อำเภอ รวม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน ก็คือในอำเภอนาเยีย สำโรง เขื่องใน สิรินธร เดชอุดม ตระการพืชผล สว่างวีระวงศ์ ดอนมดแดง พิบูลมังสาหาร เมืองอุบลราชธานี วารินชำราบ นาจรวย และอำเภอตาลสุม โดยครั้งที่หนึ่งได้ช่วยเหลือไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน วงเงิน เจ็ดสิบเจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ครั้งที่สอง สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน วงเงิน ยี่สิบแปดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท และครั้งที่สาม ห้า ครัวเรือน วงเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท วงเงินให้ความช่วยเหลือทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ขอประชาสัมพันธ์การรับบริจาคโลหิตวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ สอง จุด ได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานี เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบ สอง ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาพิบูลมังสาหาร แปดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นอกจากกำหนดการข้างต้น พี่น้องชาวอุบลและผู้สนใจมาบริจาคโลหิต สามารถติดต่อบริจาคได้ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี สภากาชาดไทย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา แปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที สอบถามเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หก สอง แปด มาร่วมบริจาคโลหิต สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ วันนี้รายการหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยาม ท่านท้าวคำพง